สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับเมื่อกี้สายด่วนมาครับพี่น้องเนาะสายด่วนปูสามแปดมาหาเก่ามาเชียร์ครับผมครับเดี๋ยวจะโทรขึ้นหาปูเด้อครับผมครับพอดีปูกับ คงจะมีแนวทางเด็ดๆครับพี่น้องเนาะเพราะว่าปูกับ คิดฮอดน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เนี่ยครับผมครับปูจะโทรมาหาตลอดครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปูสามแปดงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดกันเลยครับ ปูกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับปู <laughs> โอ้สาธุเด้อปูปูโทรมาหาเก่ามาเชียร์อีกแล้วครับ ครับผม
<laughs> สูตรหลักร้อยสูตรหลักร้อย สูตรหลักร้อยแปดหนึ่งสี่เอาสี่ตัวเดียว
โอ้งวดนี้ปูให้หลักร้อยบ่ครับผม
เบิดแล้วทั้งหลักทิพย์แล้ว
อ๋อเป็นเลขปักหลักบ่นี่ครับผม
นี่แหละแปดแปดหนึ่งสี่เอาสี่หลักร้อย
อันนี้หลักร้อยบนแปดหนึ่งสี่เอาสี่ครับผม
เออถือดีดิเนี่ยถือดีอยู่ถือเนี่ย
ครับผม
หลักหลักสิบหลักสิบบนบันเนี่ยห้าแปดหนึ่งเอาแปด
สิบบนห้า แปดหนึ่ง
เอาแปด
เอาแปด
หลักหน่วย บนบันห้าหกศูนย์เอาหก
ห้าหกศูนย์เอาหก
นั่นแหละแปดศูนย์แปดหกเท่านั้น <laughs> เอา
<laughs>
เอาเขียนไว้แล้วผู้ผู้ที่บอกหลักร้อยมันถือดีดี
ครับปู
หลักร้อยมันหลักพันหนึ่งครั้ง
พันหนึ่งครั้ง
หลักร้อยบนหนึ่งครั้งเลขสามเลขหนึ่งเลขสามเนี่ย
ร้อยบนหนึ่งครั้ง
นี่เลขสามบาทเนี่ยสิบบนเลขเก้าสองครั้ง
สิบบนสองครั้ง
เออบาทนี่ก็หน่วยบนหนึ่งครั้ง
หน่วยบนหนึ่งครั้ง
หน่วยล่างหนึ่งครั้ง
หน่วยล่าง หนึ่งครั้ง
บาทนี่ก็ ร้อย ร้อยข้อหนึ่งหนึ่งครั้งเลขสาม ว่าร้อยข้อสองเลขสาม สามสาม เลขสาม
อันนี้อันนี้ ท่านในหมดบ่ปูบวกไปอีกบ่
บอบอยังอยู่สองสามตัว
อ๋อบวกร้อย
บวกร้อยสามสามศูนย์บวกสามหลักร้อย
ครับผม
เออบาลีก็บวกหลักร้อยห้า ห้าครั้งที่ห้าห้าห้าแปดเจ็ดบวกห้าหลักร้อย ผ่านก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่เลขเจ็ดบวกสามคงที่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะปู
เออ
ก็มาเชียร์ทวนอีกนิดนึง อ่า
เออ
บวกบวกหน่วย บวกหน่วย ครั้งที่หนึ่งที่ปู
บาทนี้ก็
หน่วยหน่วยครั้งที่หนึ่งอันเลขหมุนนี่บอก
บาท เออเออเลขหมุนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเลขสามสามสามศูนย์ไหม
หรือ หน่วยครั้งที่หนึ่ง
สามสามศูนย์เอาเลขหลักร้อยมันสาม
ครับผม
ครั้งที่สองสามสามศูนย์เอาเลขสามบาทนี้ก็ห้าแปดเจ็ดเอาเลขห้าหลักร้อยห้า
ครับผม
บาทนี้ก็ครั้งที่ที่สุดท้ายบาทนี้สามเจ็ดห้าเอาเลขเจ็ด หลักสิบเจ็ด บวกสามคงที่ ทนได้แปดหนึ่งสี่
บวกสามคงที่
หลักร้อย เออ บวกสามคงที่
ไอ
ได้แปดหนึ่งสี่ เอาสี่ตัวเดียวชนกันสี่หลายบางหันชนสาม
อืม
ชนสามหลักร้อยบางหัน
ครับ
อืม
เอาปูทวนสูตรแป๊บหนึ่งเด้อพอดีอันเก่ามาเชียนเดี๋ยวพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ตามบ่ทัน
เออเออ
หลักหลักหลักร้อยสูตรหลักร้อยก็คือ เอาหลักพันรางวัลที่หนึ่งเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง
เออ บวกหลัก
บวก บวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งสองครั้ง
เออบาทเนี่ยบวกหน่วยบวกหน่วยบน
โอ้บวกหน่วย
เลข
บวกหน่วยบน
เลขห้า
บวกหน่วยบน
เลขห้าเนี่ย
ครับผม
เออบาทนี้ก็บวกหลักหน่วยล่างเลขสาม
บวกหลักหน่วยล่างครับผม
เออบวกร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสามโอ้ครั้งที่สองเลขสาม
อันนี้ร้อยครั้งที่สอง
เออเลขสาม
ครั้งที่สอง
บาท เออครั้งที่สามบาทเลขห้า ร้อยครั้งที่สามเลขห้า
ร้อยครั้งที่สาม
เลขห้า
คือหาครับผม
บาทนี้ก็สิบครั้งที่สี่เลขเจ็ด บวกสามคงที่
สิบครั้งที่สี่
บวกสามคงที่
บวกสามคงที่
เออนี่ได้แปดหนึ่งสี่
ได้แปดหนึ่งสี่
โอ้ยถือเงาเด้ถือเงาเด้ลักลอยก็ได้
สูตรนี้สามารถไล่ย้อนได้เลยปูเนาะ
โอ้ยได้ถ้าเบิ่งได้เฮ็ดเบิ่งได้ครับบ่เสียปู
เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งที่ปูบอกสูตรว่าหันครับ
เอ้ยยอด ถือดีก็ยังถือดีดี
โอ้หลักร้อยพี่น้อง เอฟ ซี ก็ อยากได้อยู่ครับผม เดี๋ยวฟังไปนำกันนี่แหละครับพี่น้องหลักร้อยของปู
เอาที่ปูปูปูเน้นสี่บ้างหันเน้นสามไม่ให้ข้าเจ้า
โอ้
สามหลักร้อยบัตรสี่สี่หลักร้อยหัวนี่
งวดนี้สี่ครับผม
แม่นละ
สี่หลักร้อย
อ่า
ได้สี่ที่ปูเน้น
เลข
ลอง จับ
เลขล่างเลขล่างเลขล่างนี่ก็ถือดี หน่วยล่างหนึ่งหกศูนย์เอาหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งหก
มันชอบกันหนึ่ง หลักทิพย์มันเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์
เดี๋ยวนะปู
เจ็ดเก้าศูนย์
หลักหลักหน่วยงวดว่าหันปูได้หยังก่อ
ฮะ หลักหน่วยล่าง
ครับผม
หน่วยล่าง หน่วยหน่วยบนนี่ห้าหกศูนย์หน่วยบน
ห้าหกศูนย์
หลักสิบมันนี่ ห้าแปดหนึ่งเอาแปด
ครับ
อันหน่วยล่างนี่ หนึ่งหกศูนย์เอาหนึ่ง
ตอนแรกปูมักหกเนาะ
เออ
วันนี้มันมันมาเข่ามันมาเข่าเพีย
หนึ่งหก เลข อืมอืมหนึ่งหก
โอนเดี๋ยวเดี๋ยวปูนึกว่างวดว่างหัน
ฮะ
ลูกสับสน ไอ้หน่วยล่างงวดนี้ตัวใดกับปู
หนึ่งหกศูนย์เอาหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งหกศูนย์เอาหนึ่ง
หลักหลักสิบล่างบัดนี้เจ็ดเก้าศูนย์เอาเจ็ด
เจ็ดเก้าศูนย์ เอาเจ็ด
นั่นแล้วนี่หลักสิบมันถือดีเด้นี่ก็ได้
เลขออกเจ็ดหนึ่ง <laughs> เม็ดเดียวเลยป่ะปู
นี่จัก เลขล่างได้สูตรนี่ก็ถือดี
ครับผม
ถือดีดี
ครับ
อันอันสูตรอันหลักร้อยนั่นไปชี้แล้วบางหัน อันผู้ว่าหลักร้อยยังนั่น
อืม เอาเอา
นี่ยังยังในสูตรนี้ละนี่สูตรนี้ยัง
สูตรนี้ที่ว่าเรียนดีเนาะปูเนาะปูมีหลายสูตรครับผม
เด็ก กับกับกับเลขศูนย์ตัวเดียวงวดนี้ เลขบนศูนย์ตัวเดียวเนี่ยว่าปูชื่อเอาแปดศูนย์กับหกศูนย์ล่ะโอ้แปดแปดหกกับแปดศูนย์
อ๋อ แปดศูนย์กับแปดหก
เออมีสองตัวเท่านี้เลขบน
เอาสี่ใส่ก็จะเป็นสี่แปดศูนย์ สี่แปดหก
นั่นละมีเท่านั้นแหละ
นี่ละมีเท่านี้ครับผมเลขบนปูเลขล่างกับตัวเลขล่างมีตัวใดปูหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ป่ะครับ
ที่ว่า เจ็ดหนึ่งตัวเดียวเนี่ยปูเนี่ยเจ็ดหนึ่งตัวเดียว
เจ็ดหนึ่งตัวเดียวไม่ออกงวดเมื่อกี้จะมาออกงวดนี้เด้อครับพี่น้อง ครับ
ที่ว่าลักทิพย์มันนี่เจ็ดเก้าศูนย์บ่ทันผิดจะเสียเด้น
ครับ ล่างเจ็ดเก้าศูนย์ป่ะปู
แม่นละ
ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์เอาเจ็ดปูเอาเจ็ดเด้อเจ็ดสิบเอ็ด
อืมเจ็ดสิบเอ็ดเม็ดเดียว หลัก
ที่ว่าอัน หนึ่งหกศูนย์นี่หลักหน่วยเบิดเนี่ยตาบางปูเน้น
เน้นหนึ่ง
ตัวเดียวนะ
ครับ
ที่เวลาทีมนี่มันมันมาชนหนึ่งตัวเดียวเนี่ย
อืมครับผม
หนึ่งสองสามเอามันมาชนหนึ่ง ต้นหนึ่งตัวเดียวอันนี้ก็หนึ่งหกศูนย์อันนี้หนึ่งสองสามหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งสองสามมาใส่ปู
นี่แหละ เอาหลักหน่วยมัน
โอ้
อันนี้ก็หนึ่งหกศูนย์มันเข่าหนึ่งตัวเดียว <laughs> ต้นหนึ่งปีปีบาลักทิพย์ลักลอยนี่โอ้ถึงเงาเด้อ
โอ้มันชนหนึ่ง ครับ
บนนี่ บนล่าง เลขบนอย่างเดียวชุ่มบ่ต้องบ่ต้องกลับคนเดียว
ครับปู
หลักร้อยมันแปดหนึ่งสี่หลักสิบห้าแปดหนึ่ง หลักหน่วยห้าหกศูนย์
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับครับผมกับปูสามแปดเด้อครับพี่น้อง ครับ
นะมีเท่านั้น
ครับปู่
เอาเอาจังซั่นละ
อ่ามีโอกาสเก่ามาเชียร์ก็จะไปหาปู่เด้อปู่
ให้เจริญพร
ครับปู่โทรมาอ่าหาเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ครับผมอยากให้พี่น้องที่โชคดีไปนำกันครับผม
เอา
ครับกราบขอบพระคุณปู่กราบนมัสการครับ
เอา ถูก เจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมครับคลิปนี้พิเศษเด้อครับผมปู่กับเมตตาโทรมาหาอีกแล้วครับปู่สอนสูตรหลักร้อยพร้อมครับผม สอนสูตรหลักร้อยครับ หลักร้อยบน เดินดีครับพี่น้องเนาะถือว่าปู่เพิ่นมีหลายสูตรเพิ่นก็ซ้อมเบิ่งสูตรเด้อครับผมว่าสูตรใดเดินดีเดินบ่ดีครับผมคลิปนี้พี่น้องที่ที่ชอบ อ่าสูตรเลขครับผมสามารถฟังไปนำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับปู่เซอร์ไพรส์เลยครับพี่น้องครับปู่สอนสูตรหลักร้อยให้ ครับ เอาในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดครับหลักร้อยปู่ได้แปดหนึ่งสี่หลักสิบบนได้ห้าแปดหนึ่ง หลักหน่วยบนได้ห้าหกศูนย์ครับ หลักร้อยเน้นที่สี่หลักสิบเน้นที่แปด หลักหน่วยเน้นที่หก ครับจับคู่ก็คือสี่ แปดหกครับอีกตัวหนึ่งคือสี่แปดศูนย์นะครับผมสี่แปดหก สี่แปดศูนย์ ครับ ตัดเลนก็จะได้แปดศูนย์ แปดหกนี่แหละครับผมครับ หลักร้อยเน้นไปที่สี่ครับ สำหรับเลขล่างครับผม สิบล่างเจ็ดเก้าศูนย์ครับหน่วยล่างหนึ่งหกศูนย์ครับ เน้นไปที่หลักหน่วยคือหนึ่งหลักสิบคือเจ็ดครับผมเม็ดเดียวปูสามแปดให้ มากก็คือเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวเด้อครับพี่น้องเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวครับงวดว่างหันเก่ามาเชียร์ก็จัดหนักอยู่ครับผมเพื่อจะมางวดนี้เด้อครับพี่น้องเบิ่งไปนำกัน ครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับปูครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องโชคหมานไปนำกันครับหนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ